สวัสดีครับ แนะนำการใช้งาน เบื้องต้นนะครับคร่าวๆสั้นๆนะครับของ Yashica Rookie นะครับ Yashica สำหรับมือใหม่นั่นเองครับถ้าแปลตามชื่อ ทั่วแบบมา ให้ ในราคาประหยัดนะครับ จะมีขายที่ ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับตามข้อมูล มาดู ฟังก์ชันต่างๆก่อนนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ตั้งค่า F นะครับค่ารูรับแสง 35 ถึง 22 นะครับ ใช้เลนส์ Yashica นะครับ 3.5 80 มิลนะครับ วงแหวนด้านนอกนะครับสำหรับตั้ง speed shutter นะครับจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่มุมนี้นะครับ มีชัตเตอร์ B 25 ถึง 300 นะครับ อันนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ก้านตัวนี้เป็นก้านขึ้นฟิล์มนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มโฟกัสนะครับ ปุ่มเลื่อนฟิล์มครับ จะกดจะเลื่อนถอยหลังไม่ได้นะครับเลื่อนได้ด้านหน้าด้านเดียว ด้านล่าง เปิดปิดนะครับ ช่องมองนะครับช่องมองภาพ เราจะมองในระดับ ก้มมองนะครับ จะถือไว้ที่ประมาณพุง แล้วก็เราจะก้มมองจะมีภาพปรากฏอยู่ในนี้นะครับ ในกรณีที่ มองภาพไม่ชัดเราจะกด ฝาด้านหน้านะครับ จะมีแว่นขยายเข้ามาส่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานก็ โฟกัสนะครับโฟกัสภาพ ตั้ง speed วงแหวนด้านนอกนะครับ ตั้งรูรับแสง ขึ้นฟิล์ม ถ่าย อันนี้ครับ มาดูการใส่ฟิล์มกันเลยนะครับ กล้องใช้ Film120 นะครับ คือจะต้องมีก้านตัวนี้นะครับ ก้านของ Film120 ด้วยนะครับเปล่าๆหนึ่ง ถ้าไม่มีก็ต้องลองขอ กับร้านล้างฟิล์มนะครับเราจะใส่ ก้านเปล่าอยู่ด้านบนนะครับ โดยการดึงปุ่มนี้ครับ สลักตัวนี้นะครับ ดึงแล้วหมุนก็จะล็อกไว้นะครับ หมุนไปอีกนิดก็จะคลายล็อกนะครับ ล็อกไว้แล้วก็ พอเราล็อกฝั่งนี้ไว้แล้วนะครับ ด้านนี้เราก็ยกขึ้น ด้านนี้เราก็ใส่ ด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกฝั่งนี้นะครับ จัดให้เข้าที่นะครับ มันจะอยู่ใน ระดับ ระนาบที่โอเคนะครับที่ พอเหมาะ จึงจะถือว่าใส่โอเคแล้วนะครับ มันจะไม่หลุดบาง กรณีมันจะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่เข้าไม่ติด นะครับ มันไม่ลงรูตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ได้แล้วก็ต่อไปใส่ฟิล์มครับ Film120 เราซื้อมาก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใส่ เหมือนเดิมนะครับ ใส่ฝั่งนี้ก่อน ดึงจุกตัวนี้ให้เปิดขึ้นมานะครับ สอดเข้าที่ก้านตัวนี้นะครับ ช่อง แล้วก็จับเอาไว้นิดนึงนะครับ สอดเข้าไปแล้ว แล้วก็หมุน ให้มันดึงเข้าไปก่อนนิดนึงนะครับ หมุนจนกว่าจะเจอคำว่าสตาร์ทนะครับ หรือว่าลูกศร ชี้ประมาณนี้ครับ มันจะตรงกับจุด นี้ครับจุดสามเหลี่ยม เราจะต้องหมุนมาให้ ชนกันนะครับ ก็ปิดฝาได้เลยนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ มันจะยึดกับปุ่มด้านล่างนะครับ แน่น เปิดช่องมองเปิดตัวนี้ครับจะบอก เราจะสังเกตดีๆมันจะ ขึ้นเลขหนึ่งนะครับเราถึงจะพร้อมถ่าย Film 120ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ คำว่าสตาร์ทเราจะต้องหมุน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  หมุนจนกว่า จะขึ้นเลขหนึ่ง ครับโกดักหนึ่งกรณีนี้เราจะดูที่ตรงกลางนะครับคือ6x6นะครับ ขนาดภาพ อย่าหมุนเร็วนะครับอาจจะเลยได้นะครับ สักครู่นะครับ ผมหมุนเลยแล้วนะครับ คือถ้าใส่ Film แล้วอย่าเปิดแบบผมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคือเลขหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไฟมันมืดไปมองไม่เห็น ผมหมุนเลยไปแล้ว มันจะโชว์ ประมาณนี้นะครับเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งขึ้นตรงนี้ก็แปลว่าพร้อมถ่ายภาพที่หนึ่งนะครับ พร้อมถ่ายภาพที่หนึ่งก็ วัดแสงนะครับ วัดแสงจากแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ โฟกัสนะครับ โฟกัสภาพ แล้วก็ ตั้ง speed shutter ตั้งรูรับแสงนะครับขึ้น Film เล็งอีกทีนะครับ กดถ่าย ถ่ายเสร็จคือ ถ้าเราเผลอหรือลืมไป เราไปขึ้น Film แล้วถ่ายซ้ำก็จะกลายเป็นภาพซ้อนทันทีนะครับ เราจะต้องจำแล้วก็อย่าลืมนะครับแล้วก็หมุน จนกว่าจะขึ้นเลข2นะครับ ผมมองไม่ค่อยถนัดนะครับตรงนี้ ผมหมุนเลยไปที่เลข3แล้วนะครับ ก็หมุนเอาง่ายนะครับ นะครับเมื่อกี้เลข1อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะหมุน ปุ๊บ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 มันจะขึ้นเลข2ปั๊บ ก็ถ่ายภาพที่2นะครับ ถ่ายภาพที่2เราหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นภาพที่3ครับ4ภาพนะครับ ขนาด6x6 ก็จะได้ที่12ภาพนะครับ อันนี้ครับถ้า เรา ถ่ายเพียงเสร็จมันก็จะ ไปอยู่ด้านบนหมดนะครับ ไปอยู่ด้านบนก็เราก็ เปิดฝานะครับ เปิดฝา สมมตินะครับ เมื่อเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เปิดมันก็จะมาอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ ฟิล์มแล้วก็เอาออกแล้วก็เก็บให้ดีนะครับอย่าให้แสงรั่วเข้า ก็เอาตัวนี้ไปล้างทันทีนะครับ ก็จะเป็น เสร็จเรียบร้อยครับ เราYashica Rocket นี่จะมีเฟรม สำหรับถ่าย 6x4.5 ด้วยนะครับ ก็จะถ่ายได้ที่เพิ่มมา4ภาพ ก็จะเป็น16ภาพนะครับ หรือเราจะตัดกระดาษแข็งก็ได้นะครับ เป็นเฟรมประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็จะ 6x6 นะครับ 6 6 6 6 นะครับ แล้วก็ ที่จริงมันจะมีโลหะเฟรมของมันนะครับ แล้วก็วัดแล้วก็ตัดเอานะครับ มันจะหายไป ประมาณ 1.5 นะครับ เราก็วัด ทบเอานะครับ ด้านล่างกับด้านบน อาจจะ หาอะไรแปะหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ระวังด้วยนะครับ ก็แปะเพื่อให้มันอยู่ท่าในกรณีที่ใช้กระดาษแข็งนะครับ กระดาษ แข็งจริง ถ้าเราแปะไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวเทปใสเราอาจจะ ไปติดอยู่ในฟิล์ม อยู่ในภาพก็ได้นะครับ อาจจะทำให้เสียภาพไปเลย ครับ ถ้ามัน เลื่อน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  ติดฟิล์มเราเข้าไปด้วย ในกรณีนี้ เราจะมองที่ ช่องมองตัวนี้นะครับช่องมองนะฟิล์ม นี่ครับ Film120 จะมีตัวเลขอยู่ที่3ตัวนะครับ ตัวฝั่งนี้นะฝั่ง ตัวแรกจะเป็นฟิล์มสำหรับ 6x4.5 นะครับ ตัวกลางเป็น 6x6 ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ตัวด้านนี้จะเป็น 6x9 นะครับ อันนี้เราจะเพิ่งใส่ใจนะครับ เราก็จะมองตัวนี้นะครับ ภาพที่1จะมองผิดช่องนะครับ ภาพที่2ในกรณีที่เราใส่เฟรม ของ 4.5 นะครับ มันก็จะ หั่นภาพ จน น่าจะได้ เพิ่มมา4ภาพนะครับ ถ้าจะไม่ผิด นี่ครับ1 2 6x6 จบที่12ภาพ ใช่ครับ 4.5 คูณ 6นะครับ ได้ที่16ภาพ อันนี้ครับการใช้งานเบื้องต้น ก็ ถ้าจะมองฝุ่นเยอะก็ หมุนน็อต4ตัวนี้ ทำความสะอาดเองได้ง่ายๆครับ ก็จะมีซิงค์แฟลชด้วยนะครับ ต่อแฟลชแล้วก็ใช้แฟลชแบบเสียบสายนะครับ ต่อขาตั้งกล้องนะครับ ใส่สายสะพาย ต้องดูหูให้ดีนะครับ หูเป็นแบบแบน ครับ